รอบหน้าก็ขอลงสักสิบคนละกันเนาะถ้าสิบคนแล้วมันจะเล่นแบบนี้อะเนาะเออ มะนาวกูไม่รู้เนี่ยถ่ายแม่นอีกแล้วนะจ๊ะ สองนัดติดต่อกันแล้วนะ พระสามสีเบียร์สามลังต้องเข้าแล้ว ก่อนเกมไทยไว้สองหนึ่ง เกือบไปแล้ว
แซงกลับมาแบบดราม่าเลยนะครับเอา
ชนะสองหนึ่งเว้ย
ชนะนิวคาสเซิลถึงเซนต์เจมส์พาร์คสองประตูต่อหนึ่งนะครับ ดาร์วินนูนเยสลงมาเป็น super sub ทำคนเดียวสองประตูนะครับประตูชัยนาที
โอ้ย แฟนฉัน
เก้าสิบบวกสามครับทำให้ลิเวอร์พูล
สุ ดๆสถานการณ์สร้างวีรบุรุษ
สามนัดยังไม่แพ้ใครในฤดูกาลนี้แล้วก็ มีเพิ่มเป็นเจ็ดคะแนนส่วนทีมของเอ็ดดี้ฮาวครับ
โอ้ยแม่สั่นไปหมดเกิดขึ้นได้ยังไง
ต้องแพ้เป็นสัปดาห์ที่สองติดต่อกัน
แม่เหลือสิบคนทีไรลิเวอร์พูลมัน สู้ใจขาดทุกทีเลยนะคะ วันนี้มันเป็นวันอะไรวันนี้งงมากคือสถานการณ์สร้างวีรบุรุษสุดๆเลยเหมือนเราแบบ ไม่มีอะไรจะสู้ไม่มีอะไรจะเสียแล้วอะคือทุกอย่างมันถาโถมเข้ามาหมดเลยไม่ว่าจะเป็นก่อนเกมที่อิบราฮิมาโกนาเต้ไม่ได้ลงคู่กับฟานไดใช่ไหมคะวันนี้ก็ใช้ฟานไดคู่กับเจอมาติบแล้วคือเริ่มเกมมานิวนำก่อน หนึ่งศูนย์ หลังจากนั้นไม่นานค่ะฟานไดโดนใบแดง ทุกคนตอนนี้คือเซนเตอร์แบ็กตัวจริงของเราเนี่ยไม่อยู่ทั้งสองคนแล้วนะคือโดนนำอยู่ หนึ่งศูนย์ เหลือผู้เล่นสิบคน และเกมดำเนินไปแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นคิดดูช่วงเวลาที่เหลือสิแล้วแบบ ทีมเราก็เล่นกันแบบว่าเออก็ ก็ไม่ได้ดูจะมีความหวังสักเท่าไหร่เลยนะคะแต่ ในครึ่งแรกนะหลังจากที่เหลือสิบคนก็ก็ยันไว้อยู่นะตอนแรกก็คิดว่าโอ้โห ขนาดสิบเอ็ดคนอะมันยังดูไม่ไม่อันตรายสำหรับเขาเลยอะและเหลือสิบคนจะจะเหลืออะไรเนี่ยสรุปเหลือสิบคนมันดีกว่า รอบหน้าเอาลงสักเก้าคนพอไหมคืออารมณ์ตอนนี้กับอารมณ์ตอนครึ่งแรกเนี่ยต่างกันลิบลับมากๆเลยนะคะทุกคนเออเห็นเห็นอารมณ์ดีกันแบบนี้ก็คือแบบมันชนะแล้วไงคือถ้าย้อนกลับไปช่วงเวลานะตอนนั้นอือหืออยากจะจิกหัวอีเทนจิกกรรมการด้วย หยุ่มมันเลยค่ะ โคตรขัดใจกรรมการ กรรมการพรีเมียร์ลีกมึง ได้แค่นี้หรอขัดใจโคตรอะแบบ โอ๊ย กลับมาในเกมนะคะก็กลายเป็นว่าครึ่งแรกลิเวอร์พูลยันอยู่นะกลายเป็นนิวนะคะที่นำลิเวอร์พูลอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์คือที่ไม่โดนเพิ่มนี่ก็ต้องชื่นชมพ่อหมีอลิซงเบเกอร์ด้วยนะคะช่วยชีวิตไว้เริ่มครึ่งหลังมาลิเวอร์พูลก็ดูเหมือนจะได้ขึงบุกมากขึ้นนะคะแล้วก็ กลายเป็นว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเปลี่ยนตัวนะคะ และหลังจากเปลี่ยนแฟนนาวอย่างดาร์วินนูเยซเข้ามาแล้วนะคะ ก็กลายเป็นว่าสถานการณ์สร้างวีรบุรุษ super sub ของน้องคือแบบ ก็คือมันไม่มีอะไรจะเสียแล้วอะนึกอยู่แล้วว่าแบบเออ ไหนๆก็ไหนๆแหละเอาเปลี่ยนเปลี่ยนใครลงมาก็ได้เอาดาร์วินนูเยสลงมาเลยอะไรอย่างเงี้ยก็แอบเชียร์ให้ส่งนูนเยสลงนะคะ แล้วก็กลายเป็นนูนเยส วีรบุรุษของพวกเราที่ยิงประตูตีเสมอได้นะคะ แล้วก็ ยิงประตู พลิก ให้ลิเวอร์พูลขึ้นนำนิวคาสเซิลสองประตูต่อหนึ่งซึ่ง มันเป็นอะไรที่เกินความคาดหมายมากๆเลยในเรื่องของไม่ว่าจะเป็น มันไม่มีอะไรเลยที่ลิเวอร์พูลดูเป็นต่อทุกคน คือเหลือสิบคนและรูปเกมโคตรจะแย่เลยอะแล้วหาคำอธิบายไม่ได้แล้วคือกรรมการแม่งห่วยแตกมากไงประเด็นอะเออคือตอนแรกได้ลูกตีเสมออะคิดอยู่ว่าแบบเออแค่นี้ก็พอใจแล้วอะแต่แบบ เทพ เทพสุติ เทพดาวิน ต้องกราบกราบแทบอกเลยนะคะวันนี้ยกให้ เอ็ม วี พี แบบนึกอะไรไม่ออกตอนนี้แบบ มันสุดจริงสุดแบบระเบิดมาก <laughs> ดีใจขั้นสุด ก็ดีใจสำหรับชัยชนะในนัดนี้นะคะ แต่ก็ การเสียฟานไดไปสามนัด โดนแบนสามนัดก็เป็นอะไรที่หนักหน่วง ในอนาคตเหมือนกันเนาะ คือทีมที่มันจะปังคือมันจะต้องมีอุปสรรคอะนะเนาะ สู้กันต่อไปครับเด็กหงส์อย่าท้อครับไปครับลุยต่อ